KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
หยุด อย่า ไม่เอา ไม่ได้ ก็มามีบอกแล้วไง ทำไมไม่ฟังอีกแล้ว รอก่อนได้ไหม ยุ่งอยู่ โอ้โห มาเป็นชุดค่ะคุณผู้ฟัง เอายังไงดีคะ เรามาปรับคำพูดที่เราไม่ควรพูดกับลูกๆ ให้เขามีทางเลือกดีกว่าค่ะ Modern Mom's Diary ยิ้มใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง ปลาเชื่อว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยไม่มีหรอกที่เราจะไม่เคยพูด บางทีนะคะ เราอาจจะพูดมากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อวัน แต่คุณผู้ฟังเนี่ยเคยมานั่งคิดไหมคะ ว่าเราพูดกี่ครั้ง ปลาเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ไต่ตองตัวเองเนี่ยน่าจะเกินร้อยครั้งได้นะ แต่มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ต้องพูดอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของตัวเองหรือว่า instinct เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราพูดเราก็จะป้องกันลูกของเราให้ไม่เกิดอันตราย หรือว่าอาจจะไม่ให้เกิดภัยกับตัวเขา เพราะว่าเหมือนเราโตกว่าเราผ่านมาก่อน จริงไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาบอกไว้ว่าเวลาที่เราพูดไม่ หยุดหรือว่าอย่าแบบนู้นอย่าแบบนี้มากๆเกินไปเนี่ย เราจะทำให้ตัวเด็กเองนะคะ เสียความมั่นใจ แล้วตัวของเราเนี่ยก็จะพูดไปเขาก็รำคาญ ไม่อยากจะคุยด้วย แถมที่แย่ไปกว่านั้นนะคุณผู้ฟัง คือเด็กเองค่ะ เขาจะเกิดอาการต่อต้าน อือหือ แล้วถ้าสะสมนานๆเนี่ย ยิ่งจะแย่นะ ปลาว่า เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาดูดีกว่า ว่ามันมีทางเลือกที่ผู้ปกครองทุกคนควรพูดคือถ้าปาแนะนำเนี่ย มันอาจจะฟังแล้วแบบ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง มัน คือมันต้องใจเย็นมาก แล้วบางทีเราเองอาจจะทำไม่ได้นะคะ แต่ปลาขอให้เป็นทางเลือกแล้วกันนะ คุณผู้ฟัง เรามาดู ประโยคแรกกันดีกว่า ที่เราจะพูดบ่อยมากๆ คือ หยุด อย่าทำ ก็บอกแล้วไง ทำไมต้องทำ อ่ะ เรามาเปลี่ยนดีกว่าค่ะ ให้ลองพูดว่า อยากจะพูดดีกว่าร้องไหม โอ้โห กลายเป็นแบบแนวคุณครูขึ้นมาทันทีนะคะ แต่มันจะทำให้ความรู้สึกนั้นน่ะ ซอฟต์ลงไป ไม่ได้เป็นการปฏิเสธ ไม่ได้เป็นการห้าม ลองดูนะคะคุณผู้ฟัง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ stop crying stop playing อ่ะ ลองเปลี่ยน Let's go play something else. Why don't you keep your hands to yourself? หรือไม่ก็ Can you speak with your words instead of crying? อ่า อันนี้เป็นทางเลือกนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ย โดนกักตัวด้วย ต้องอยู่กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห ปลาเชื่อว่าเราเองเนี่ยแหละ จะต้องกลายร่างเป็นยักษ์แน่ๆเลยนะคะ มาดูอีก สองคำดีกว่า ก็บอกแล้วไงอย่าทำแบบนี้ทำอยู่นั่นน่ะทำไมพูดแล้วไม่ฟังอีกแล้ว Don't do that. Don't say that. I told you. โอ้โห ก็บอกแล้วไงคะ มาเป็นชุดอีกแล้ว เด็กเองฟังนะคุณผู้ฟัง เด็กก็เบื่อ ไม่ใช่แค่เรานะคะ ที่บ่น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 แล้วก็เบื่อ ปาเชื่อว่าเด็กเองก็ต้องเบื่อ อันนี้ต้องแอบบอกนะ เวลาบ่นเนี่ย ระวังคุณสามีจะได้ยินด้วย เดี๋ยวจะยิ่งรำคาญเราไปอีก บอก อื้อหือ ดูซิ บ่นเป็นยายแก่เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูทางเลือกกันนะคะ ว่ามันมีประโยคไหนที่พูดแทนได้ ถ้าบอกว่าอย่าทำแบบนี้สิ เราอาจจะแนะนำไปนะคะว่า อืม คุณแม่ว่าเรามาทำอย่างนี้กันดีกว่าไหมคะ หนูคิดว่าอย่างไร เออ อันนี้เนี่ยคือมันใช้ได้กับเด็กเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่น หรือว่าถ้าเป็นเด็กโตหน่อยเนี่ย อันนี้ก็ต้องให้เขาได้พูดได้ express อารมณ์ของเขา ไม่งั้นมันจะเก็บ มันจะอึดอัดนะคุณผู้ฟัง ส่วนอย่าพูดแบบนี้อาจจะลองเปลี่ยนใหม่นะคะว่า อืม หนูลองพูดอีกรอบได้ไหมคะ คุณแม่ฟังไม่ค่อยถนัดเลย ขออีกสักทีนึง ขออีกสักทีนึง อ่า เห็นไหมคะ มันจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ ส่วนที่เวลาเราชอบพูดไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่เอา หรือว่าที่เราจะพูดแล้วแบบดุเลยนะคะ ก็คือ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ของเธอ อันนี้ไม่ใช่ของหนู ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ that's not for you it's it's for somebody else อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเวลาที่เด็กเขาอยากได้อะไร เขาจะไม่ฟังคุณผู้ฟัง เขาอยากได้คือเขาต้องได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนความสนใจของเขานิดนึง โดยการบอกว่า อันเนี้ยของหนู แต่อันนี้ที่หนูอยากได้เนี่ย เป็นของคนอื่น แต่ยังไงอ่ะหนูได้แน่นอน อ่า เห็นไหมคะ คือไม่ได้บอกว่าไม่ได้ แต่ได้ แต่เป็นอีกชิ้นหนึ่ง ทำให้เขาเนี่ยได้ค่อยๆคิด มีทางเลือกได้กระบวนการคิดของเขาก็ได้ทำงานไปด้วยนะ คือเหมือนที่ปาบอก ถ้าเป็นเด็กเล็ก ถ้าเอาแต่ร้องอย่างเดียว ก็ต้องดูจังหวะ ดูอารมณ์เขานิดนึง คือปาจำได้ตอนนั้นเนี่ย ปาเองก็มีปัญหาเพราะปาลูกสองคนนะคะ แล้วคนโตเป็นผู้หญิงก็เลี้ยงง่าย ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันลำบาก แต่ตอนที่มีผู้ชายเนี่ย คือปาเองเนี่ยแหละค่ะ ไปหาคุณหมอจิตแพทย์เลยเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ว่าเวลาที่เขาปี๊ดแตกมากๆ หรือว่าเขาร้องมากๆเนี่ย เราควรจะรับมือกับเขาอย่างไร คุณหมอก็แนะนำมาว่าเวลาที่เด็กปี๊ดปั๊บเนี่ย เขาจะไม่ฟังอะไร เขาต้องการในสิ่งที่เขาฟัง เพราะว่าความคิดของเขาเนี่ย มันยังไม่เหมือนผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาไม่คิดอะไรหรอก เขาจะร้องก็คือเขาจะร้อง เราก็เลยต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เอ๊ะ เราจะทำอย่างไร ไม่ให้เขาเกิดอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นอีก ก็ต้องเหมือนเวลาที่เขาร้องปั๊บ เราก็ร้องตาม มีการ acting ยากใช่ไหมคะ บอกแล้วว่าเป็นพ่อแม่คนเนี่ยมันยากจริงๆคุณผู้ฟัง แต่ว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะ ที่เราจะต้องปรับแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกับลูกๆของเรานะคะ ส่วนคำสุดท้าย รอก่อน แม่ยุ่งอยู่ เอาไว้ก่อนได้ไหม แต่จริงๆเราไม่ได้ยุ่ง ทำอะไรคะ กำลังกดโซเชียลอยู่ ดู Instagram บ้าง ดู Facebook บ้าง กำลังช้อปปิ้งออนไลน์อยู่ เพราะว่าช่วงนี้ทำไมคะ มันเครียด ขอพักผ่อนนิดนึง เออ แต่จริงๆแล้วนะคะ เวลาที่เด็กมาหาเราเนี่ย เขาต้องการเรา ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำ- กำลังยุ่งอยู่จริงๆนะ คุณผู้ฟัง เราควรบอกอย่างนี้ค่ะ แม่ใกล้เสร็จแล้ว ขออีกสักห้านาทีนะ เออ ฟังดูดีกว่าเยอะเลยนะคะ I'm busy wait first อันเนี้ย อืม เด็กก็จะต้องคิด แค่นี้ก็ busy ทั้งที่ยูไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ ก็ลองเปลี่ยนดูนะคะ เหมือนที่ปลาแนะนำไป ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Can you wait just five minutes? I'm almost done อ่า นี่แหละค่ะ คือเป็นการเลือกใช้คำใช้ประโยคที่ดูแล้วเด็กเองจะไม่รู้สึกว่า เฮ้ย คุณพ่อคุณแม่ฉันปฏิเสธฉันตลอดเวลานะคะ ปลาก็หวังว่านะ คุณผู้ฟังว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าเรากำลังช่วยชาติอยู่ช่วยครอบครัวของเรา แล้วก็ช่วยตัวของเราเองเนี่ย เราจะมีวิธีที่คุยกันแล้วก็ยิ้มให้กัน เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราจะหงุดหงิด เพราะว่าเวลาที่เรากดดันมากๆ หรือว่าเบื่อมากๆ เจอใครซ้ำหน้า ทุกวันเนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึก เฮ้ย หงุดหงิด ทำอะไรก็หงุดหงิด ยิ่งเวลาที่ลูกร้องไห้นะคะ เราเองก็จะหงุดหงิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้น take it easy อืม หายใจลึกๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็พยายามบอกตัวเอง ถ้าเราทำได้ ค่อยๆเปลี่ยนคำพูดของเรา อันนี้เนี่ยแปลว่ามันจะดีกับทั้งตัวเรา แล้วก็ลูกของเรานะคะ แถมเราเองก็จะทำความรู้สึกของเราให้ใจเย็นลงด้วย อันนี้ไม่ต้องนั่งสมาธิเลยนะคุณผู้ฟัง แค่เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนความคิดเล็กๆน้อยๆ เราเองก็จะมีความสุข ลูกของเราที่ต้องอยู่กับเราทุกวันก็จะมีความสุข แถมนะคะ เขาเองเนี่ย เวลาที่เขาพูดคุยกับคนอื่น หรือเวลาพูดคุยกับเรา เขาก็จะไม่กระโชกโคกฮาก จะไม่ปฏิเสธเรา แล้วก็จะไม่ต่อต้านเรา อันนี้สำคัญมากๆนะคะ แต่ถ้าลูกคุณโตหน่อยเป็นวัยรุ่น อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงนะคะ ว่าวิธีการพูดของเขา วิธีการพูดของเรา มันจะเหมือนเพื่อนคุยกันได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีถ้าเราเปลี่ยนคำพูดแล้วกลายเป็นคุณครูมากเกินไป ให้เขาคิดมากเกินไป เขาอาจจะยิ่งต่อต้านแบบเฮ้ย อะไรเนี่ย น่าเบื่ออีกนะคะ ก็ต้องลองดูบอกแล้วว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มันไม่ได้เป็นอาชีพที่ง่าย แต่ปลาเชื่อว่าถ้าเราทำแล้วนะคะ เราจะมีความสุข และยิ่งถ้าเราได้ผลตอบแทนที่มันตรงตามใจของเรา มันก็ยิ่งทำให้ดีขึ้นมากๆเลย ไง อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะ ปลาหวังว่าเราจะพยายามพูดคำน่าเบื่อเหล่านี้เนี่ยให้น้อยลง แล้วก็ลองพูดอะไรที่มันฟังแล้วน่าฟัง มีทางเลือกให้ตัวเรา แล้วก็ลูกของเรานะคะ เรามาทวนประโยคคำภาษาอังกฤษที่ควรพูดและไม่ควรพูดกับลูกน้อยของเรานิดนึงดีกว่านะคะ ประโยคที่ฟังแล้วน่าเบื่อ แล้วก็เป็นคำพูดต้องห้ามที่เมื่อกี้พูดไปนะคะ ก็มี stop crying Stop playing หยุดร้อง หยุดเล่น อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะเปลี่ยนคำเหล่านี้ให้เป็นประโยคทางเลือกแล้วกันนะคะ เป็น alternative sentences ให้กับตัวเราแล้วก็ลูกของเรามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นหยุดร้อง stop crying ลองเปลี่ยนเป็น please use your words please use your words หรือจะเป็น can you talk to me Can you talk to me อ่า ถ้าหยุดเล่นล่ะคะ stop playing โอ้โห อันนี้นี่ก็จะออกเป็นแนว Let's go do something else. Let's go do something else หรือจะเป็นคำถามก็ได้นะคะ ถามไปเลยว่า Do you want to go outside with mommy? Do you want to go outside with mommy? อีกหลายประโยคค่ะ ที่ไม่ควรพูด Don't do that. Don't do that. Don't say that. Don't say that. อ่ะ เรามาเปลี่ยนนะคะ เป็นคำแล้วก็ประโยคทางเลือกให้กับน้องๆกันดีกว่า ถ้าเป็น don't do that ลองเปลี่ยนเป็น Please do this instead. Can you do this instead? ถ้าเป็น don't say that อ่ะ เราจะมาเปลี่ยนนะคะ เป็น Please change your words. Please change your words. คราวนี้คำที่เริ่มต้นด้วยไม่ทั้งหลายนะคะ ไม่ได้นะ ไม่เอา ไม่ใช่ของหนู ปกติแล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ No, that's not for you. No, that's not possible. No, don't do that. อ่ะ เรามาเปลี่ยนนะคะ เป็นทางเลือกให้มีหลายๆประโยคที่เราจะพูดกับเขาได้ โดยการถามเข้าไปว่า You like this? Do you like this? How about this instead? How about this instead? และสุดท้ายค่ะ เวลาที่เรากำลังรู้สึกยุ่งมากๆ แล้วเราอยากจะบอกลูกของเรานะคะ ให้รอก่อน ถ้าปกติถ้าพูดแบบไม่คิด Hey, I'm busy. Wait. Stop. Go away. อ่ะ มาเปลี่ยนค่ะ I'm almost done. I'm almost done. Can I have two more minutes? Can I have two more minutes? นี่ละค่ะ ลองดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้นะคะ คุณผู้ฟัง ขอบคุณมากที่ stay tuned กับ ดีเจปลาสิรีนามณีโชติเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ กับ Modern Mom's Diary Modern Mom's Diary.
KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่